สนับสนุนโดย Bangkok Fight Factory สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Slow Life A Beautiful Day นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาที่สถานที่แห่งหนึ่งฮะ
ค่ะ
ที่เป็นสถานที่ถูกบูรณะ
อืม
จากตึกเก่าๆมาเป็นตึกใหม่ๆนะฮะ แล้วก็กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม ที่สำคัญคือชื่อของ กลุ่มเนี้ยที่เขาทำเนี่ยหรือบริษัทแห่งนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็แปลกด้วยนะ
ค่ะ
บูรณสถาน
นั่นสิคะบูรณสถานฟังดูแบบโอ้ทางการมาก แต่หารู้ไหมคุณผู้ชมว่า คือบุคคลสำคัญของที่นี่เป็นเด็กอยู่เลยนะ เป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นเลย
อือหือ
วัยรุ่นมากนะฮะ เพียงแค่อายุ 20 กว่าๆนั่นเองนะฮะ
ใกล้ๆกับเราเรียกเพื่อนก็ได้
ใกล้ๆกับเรานะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่ามีความคิดในการที่จะชอบของเก่าๆ แล้วก็มาทำบูรณะใหม่ๆนะฮะ
ค่ะ
เป็นแบบแนววินเทจอะ
ใช่ ถูกต้องคือใส่ความรู้สึกใหม่ๆให้ เพราะฉะนั้นนะคะเราตามไปคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ
บุกมาถึงโต๊ะเลย
้ ถึง โต๊ะเลยโต๊ะทำงานเลย นี่เป็นห้องทำงานจริงๆของบูรณสถานนะครับคุณผู้ชมนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็3ท่านที่ยืนอยู่กับเรานี้ก็คือคนที่เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยของที่นี่เลยนะ
ใช่ บุคคลสำคัญของที่นี่ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ แอเพลินจันทนาโชติวงศ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณเฟรน
เฟนนะคะเป็นวิศวกร
ค่ะ
และนี่ก็พี่อังค่ะ เป็นสถาปนิก
ก็คือว่าเป็น กลุ่มของสถาปนิกกับวิศวกร
ใช
ที่มารวมตัวกัน
่
ใช่ใช่
เล่านิดนึงถึงที่มาที่ไปของบูรณสถานหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
คือบูรณสถานเนี่ยเกิดจาก ความ จะบอกว่าความรักก็ได้ ความรักในสิ่งเดียวกันที่เรา
อืม
มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
รัก
ค่ะ
นะคะ
อะไรครับ
มันมีความชื่นชอบ
ค่ะ
แล้วก็มุมมองที่คล้ายๆกัน
คือถึงการออกแบบการสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือด้วยงานที่เราทำกันค่ะ มันเกี่ยวกับงานก่อสร้างอยู่แล้ว
อ่า ค่ะอืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรสถาปนิกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราแบบเล็งเห็นเหมือนกันนะ คือปัจจุบันเนี่ยอาคารใหม่เกิดขึ้นมาก และถ้าเราจะไปทำตาม
อืม
เราก็คง เป็นแค่สตาร์ทอัพเล็กๆที่จะไม่ทันเขาแน่ๆเพราะว่าเขาไปไกลกันมากแล้วเราก็เลยมองว่า
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยแล้วอาคารที่แบบ
อืม
ถูกทิ้งไว้ล่ะ
อืม
ไม่มีใครทำอะไรกับมันเลยเหรอแล้วต้องรอวันหนึ่งมันทุบโดนทุบลงไปแล้วก็สร้างใหม่เท่านั้น
อืม
เหรอมีทางอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่อยากรู้คือก่อนที่จะไปคุยเรื่องการสร้างสรรค์อะไรต่างๆงานเนี่ยนะคะสามคนนี้เนี่ยมาเจอกันได้ยังไงคะ
ความบังเอิญมากกว่า
อ่า
บังเอิญว่ามาเจอกัน
เคยร่วมงานกันมาก่อนไหมฮะสองคนนี้
ไม่เคย
ไม่เคยด้วย
อ้าว เอามาเจอกันโดยงงๆนะคะ
แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามาเจอกัน
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อที่บางอย่างดูแบบเป็นพลังงานที่สัมผัสได้
ครับแล้วมือที่สามเข้ามาสู่ในวงการนี้ได้ไงครับ
ใช่ก็เฟนจะอายุน้อยกว่าค่ะจะอ่อนกว่าประมาณ3 ปี
อ่
อ่า
ทีนี้เฟนเพิ่งจบใหม่คือเฟนเคยทำงานที่อื่นมาก่อนเป็นบริษัททั่วไปนี่แหละบริษัทที่เกี่ยวกับวิศวะ
า ค่ะ อืม
เฟนก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเฟนมันไม่มีอะไรเลยอะตื่นเช้ามาเฟนต้องขับรถติดมากๆเลยไปทำงาน
อืม
แล้วก็ทำจน5 โมงเย็นแล้วก็กลับบ้านก็วนอยู่อย่างนั้นนะชีวิตก็วนอย่างนั้นประมาณ3-4
เออ
เดือนมันก็คิดในใจว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการชีวิตเรามันควรจะแบบเฮ้ย
ค่ะ อืม
enjoy สิเราเป็นวัยรุ่นนะ
อ่
อ่า
อ
า
มันืต้อง enjoy ทำไง
ม
enjoy ไหมคะ
ดี
<laughs> เป็นเหมือนกัน enjoy อยู่
ก็ อ๋อ enjoy enjoy ยังวัยรุ่นอยู่โอเค
enjoy อยู่แต่ว่ายังวัยรุ่นอยู่
คือถ้าแบบอาจจะถ้าเกิด30ไปอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้นะแต่ตอนนี้มันคิดอย่างเงี้ยเป็นก็เลยลองหาดูว่า
อ่า
อุ้ยอ่อนกว่าพี่ไม่กี่ปีเอง
มีอะไรที่
เออ
อืม
เหรอคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกว่ายังไม่ถึง30นี่เอาตอนนี้เท่าไหร่คะ
23ค่ะ
โอ้โห เท่ากันเลย
อ่อนกว่าพี่3 ปีเอง
เท่ากันเลยเพื่อนเฟรนเพื่อนเฟรนอะไรยังไงต่อเพื่อนเฟรนมาเจอสองคนนี้ยังไงคะ
23 เออ
ก็มันก็เคยเห็นเขาก็มีออกสื่อกันใช่ไหมตอนช่วงนั้นก็มีออกลงอเดอะไรเงี้ยเป็นก็เลย
อืม
อ๋อ
มาสะกิดว่าขอเราขอทำงานด้วยสิเราเป็นวิศวกรนะเราอาจจะช่วยเธอได้
อ่า
หมายถึงว่าเราก็ไม่รู้จักเขาเลยรู้จักเขาผ่านสื่อ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันก็เลย สุดท้ายเป็นก็ได้มา รู้สึกว่า มันใช่มันแบบ enjoy ค่ะรู้สึกสนุกสนานกับการทำงานมันก็นี่แหละคือวิธีที่เราต้องการ
อืม อืม
วิธีอะไรครับที่เราต้องการ
วิถีที่เรา วิถีที่เรารู้สึกว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์กับวันศุกร์เราจะรู้สึกเหมือนกัน
อ๋
อ๋อ
นึกออกไหมคะ
อ
อ่า
นี่แหละต้องคิดแบบวัยรุ่นพี่ยอด
คือไม่ค่อยทำงานเหมือนกัน <laughs> วันศุกร์เราก็ไม่ค่อยทำงานกันแล้ว
ไม่เขาเรียกว่าทำงานที่เรารักทำงานแล้วมีความสุขก็จะรู้สึกว่าโอ้โหวันจันทร์อีกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ วันจันทร์กับวันศุกร์ก็รู้สึกเหมือนกันอ่ะก็วันทำงาน
อืม
ในแง่ของคอนเซปต์ของบูรณสถานเนี่ยก็คือว่าเราจะทำหน้าที่ในการปรับปรุงอาคารเก่า
อืม
ใช่ไหมฮะเราจะไม่ได้สร้างออกแบบอาคารใหม่
ค่ะ คือเรียกได้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาค่ะจะเน้นมาทางด้านปรับปรุงอาคาร
ค่ะ
อ๋
renovate
ค่ะ
อ
ใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่โอเคบางรายบางท่านนะคะก็มาช่วยอยากให้เราอยากได้รับคำปรึกษาว่า
อืม
เรามีอาคารเก่าอยู่เงี้ยค่ะเราควรจะทุบทิ้งหรือว่าจะสร้างใหม่ดี
อืม
อืม
หรือว่าจะปรับปรุงอะไรจากเขาได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะมาปรึกษากับเรา
อืม
อืมงั้นเอา ที่นี่ก่อนเลยดีกว่า ขอเริ่มต้นที่แรกออฟฟิศนี่เลยค่ะ มันเกิดขึ้นที่ไหนยังไง ตอนแรกที่นี่มีอยู่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเดิมทีเนี่ยก็คือเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ
อืม
ที่เหมือนฝั่งตรงข้ามกันเลยอาคารหน้าตาก็คือข้างล่างขายของทั่วไปข้างบนก็เป็นที่พักอาศัย
อืม
เก่าๆอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ใช่แล้วคือ
ค่ะ
สัญญาเช่าก็เป็นสัญญาเช่าเซ้ง
ครับ
อืมอืม
นะคะพอสัญญาเช่าเซ้งหมดลงไปก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ด้วยความที่เจ้าของเป็นรายเดียวกันทั้งหมดทั้งซอยหนึ่งนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะวันหนึ่งรถไฟฟ้ามาจอดข้างหน้าซอย
อ่า
ทุกอย่างมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้ว
อืม
owner เองเขาก็มองเห็นค่ะว่าเราจะทำยังไงกับอาคารชุดนี้ได้บ้างเราจะทุบทิ้งเลยไหม
อืม
อืม
สร้างคอนโดไหม หรือว่าเราจะทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ได้คืนกำไรให้กับเขาได้คืนกำไรให้กับชุมชนได้
ค่ะ
อืม
ทำให้ชุมชนรอบๆนี้เกิดพื้นที่ที่ดีมีคุณภาพ
อืม
ขึ้นมาได้ แบบไหนดีกว่ากันสุดท้ายเขาก็เลือก
ค่ะ
รีโนเวท
ในลักษณะการทำงานของการ renovate ตึกเนี่ยมันจะต้องยากกว่าการสร้างตึกใหม่อยู่แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
มันมีปัญหาอะไรกับการทำงานของเราไหมครับ
มันก็ใช่สมมติว่าอย่างเช่นพอเราเปิดไซต์ขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
มันก็จะมีอะไรแบบ แปลกๆขึ้นมาตลอดเวลาเลยอย่างเช่นทุบ
อ่า
ค่ะ
คานออกมาตามแบบอ้าวต้องใส่เหล็กหกเส้นนี่อ่ะทำไมมันเหลือแค่สองแล้วก่อนหน้านี้ใครสร้างมาแล้วแอดวิวทำไมมันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือเป็นโครงสร้างเก่าของเขาที่เราไม่ได้แก้ทั้งหมดถูกไหมคะแต่เราไป renovate อืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะหรือบางทีอ่ะมีแบบมันไม่ตรงกับแบบอ่ะมันก็เหมือนทำให้มันท้าทายเรามากกว่าค่ะที่ให้เราต้องแก้ปัญหาตลอดเวลาที่เปิดไซต์
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ทำงานของ ทีมงานทั้งหมดเลยจะรวมกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะคือจริงๆออฟฟิศเราเป็นแบบออฟฟิศเล็กๆอะค่ะ
อ่า
ด้วยความที่ concept ที่เราคิดกันขึ้นมาก็คือว่าเราทำเล็กๆเพื่อที่ว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็สามารถทำงานอะไรได้โฟกัสได้เลยเป็นจุดๆไป
อืม
เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยเราองค์กรเราใหญ่เราต้องกำไรให้มากเพื่อจะมาอยู่ตรงนั้นหรืออะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะเรื่องธุรกิจอะค่ะแต่ว่าเมื่อองค์กรเราเล็กเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรตามที่
อืม
เราอยากทำได้มากขึ้นดังนั้น
อืม
ขนาดออฟฟิศเราก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะ5 คน6 คนอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองใช่
แต่อันนี้ก็คือเป็นทีมออกแบบค่ะก็คือมีสามคน
ค่ะ
อ่
อืมอืมอืม
อืม
า
อืม
ใช่
ยังไม่รวมคนงานที่ไซต์งานอีกซึ่งอันนั้นอาจจะมีหลายสิบเลย
ค่ะใช่แล้ว
นะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูตึกแห่งนี้ดีกว่าว่า
ค่ะ
30 กว่าปีเนี่ยที่สร้างขึ้นมาแล้วผลงานการ
อืม
renovate ของทีมบูรณสถานเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปค่ะ
สนับสนุนโดย Bangkok Fight Factory
ได้เลย
อื
โอเค
ม นี่คือส่วนที่เป็นล็อบบี้หรือเปล่าฮะ
ขอเล่าแนวความคิดของการออกแบบที่นี่ก่อน
อ่า
ค่ะ
คือ โดยปกติเวลาเราคิดงานเราก็จะมี concept ใช่ไหมคะซึ่งออฟฟิศทั่วๆไปอ่ะเขาก็จะมีแบบ
อืม
concept ที่เป็นแบบมีโซนต้อนรับโซน
ค่ะ
อ่า
รับแขก meeting ที่ทำงานแต่ที่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อ๋อทำไมอ่ะที่นี่คือ
ที่นี่เหมือนเน้นพื้นที่ที่เป็นแบบ เป็นออฟฟิศที่ค่อนข้างจะฟรีมีพื้นที่ที่แบบให้เราผ่อนคลายสามารถเปิดสมองให้เรา
อืม
อ๋
คิดได้มากขึ้น
อ
อ
ตรงเนี้ย
ืม
จึงอาจจะเป็นทั้ง meeting ด้วยที่ present ลูกค้ารวมถึงนั่งเล่นคิดงานได้ทุกอย่าง
อืม
อยู่ในที่เดียวกันหมดเลย
ใช่
ก็ all in one ไงแบบว่าทุกอย่างอยู่ตรงนี้มุมนี้คือลูกค้ามาก็คือนั่งคุย
อ๋อ เออ ก็ดี ครับ
ตรงนี้ present บน
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ผนังนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อ๋อนี่อ๋อผนังก็คือเป็นอ๋อ
ฮะ
ใช่
เข้าใจว่าเอ๊ะผนังโล่ง
เอาโปรเจคเตอร์มาฉายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตั้ง
ๆอ๋อมันเป็น
อ๋อแล้วก็นั่ง
โปรเจคเตอร์ใช้
กิมมิคมันเป็น
ดูใช่
เลย
กิมมิคอ่ะไหน
ไหมฮะ
ใช่
ไหนไหนขอเป็นลูกค้าหน่อย
แล้วก็จะมีวอยอยู่ด้านบนก็คือ
ประมาณนี้
ค่ะอ่ะนั่งด้วยนั่งด้วย
สามารถถ่ายเทอากาศได้
แล้วก็
อ่ะเชิญเสนองานค่ะ
ค่ะแล้วก็ present กันบนจอตรงนี้เลย
<laughs> อ๋อนี่ไงมีโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้เข้าใจ
อ๋อนี่โปรเจคเตอร์อยู่นี้
ใช
แล้วก็นึกว่าแบบเป็นกิมมิคอะไรหรือเปล่าทำไมผนังโล่งๆอ๋อ
่
อืม
อ๋ออ๋อ
จะเห็นว่ามี material ที่ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่ในโซนนี้
อ่า
ครับ
จริงจริงอย่าง
คือเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยเราก็จะชี้ให้ดูได้เลยว่าเฮ้ยมันจะเป็น
ค่ะ
feel นี้ไหมเป็นไม้หรือว่าเป็นอิฐไหม
อ๋อ
อ๋อ present ให้ลูกค้าดูได้เลย
ใช่
มันต่างกันยังไงบ้างอันนี้พูดใน
ค่ะ
อ๋อ
มุมคนไม่รู้อ่ะอย่างถ้าไม้พื้นไม้อย่างนี้เนี่ยมันสื่ออะไรอะคะ
คือจริงๆถ้าสังเกตก็คือโทนหน้าเราจะเป็นพื้นเงาเงาที่จะดูเป็นทางการ
อ่าโอเคหน้าสื่อเป็นพื้นเงาก่อน
เออ
มันจะทำไงคะหรูหราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จะให้ดู
ไฮโซ
feel ที่เป็นแบบเป็นทางการต้อนรับ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะแล้วถัดเข้ามา
แต่ โซนมาถัดมาจะเป็นพื้นไม้ซึ่งก็จะให้
ค่ะ
feel ที่รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
อืม
อ๋อ
แต่ก็
แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นการเน้นเฉพาะโซนเนี้ยเพื่อเป็นการแยกพื้นที่จากส่วนอื่นๆ
อื
อืม
มสไตล์ที่เราออกแบบนี้เราเรียกว่าสไตล์อะไรครับเนี่ย
ถ้าจะ คือผลอาจจะดูออก loft นิดหน่อยแต่ว่าตอนที่
อ๋อ
concept ที่เราทำอ่ะคือเราอ่ะเน้นของที่เหลือจากการ renovate โครงการอื่นๆนำมาใช้จัดวางใหม่ใช่
ฮะ นี่คือรีไซเคิลมา
ใช่พื้นไม้นี่ก็เหลือจากโครงการบ้านของ
อืม
owner โครงการเนี้ยค่ะ
อื
อ๋อ
มอืม
หรือแม้กระทั่งด้านหน้าก็เป็น กรอบบานหน้าต่างจากตึกแถวนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าพูดอีกมุมนึงก็คือ
ใช่
material ทุกอย่าง ก็ของเก่าของเดิมหมดไม่ได้เอาอะไรใหม่ๆเข้ามาใส่ทั้งหมดอะไรอย่างงี้ถูกป่ะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
อือหือแต่มันสามารถมาจัด
อืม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 
pattern วางให้ลงตัวได้
ใช่ ดูคลาสสิกมาก
ใช่
ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็น
ค่ะ
อะไรนะห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะ ออกแบบให้มันเป็น รับแสงธรรมชาติ
ใช่
อืม
ซึ่งจะต่างจากโซนเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เมื่อสักครู่นี้จะดูเซตที่ดูเป็นทางการนิดนึงอาจจะด้วยโซฟาหรือ
อ่า
อืม
ว่าแสงไฟ
อ่า
แต่ตรงเนี้ยจะรู้สึกแบบ relax มากกว่า ด้วยวัสดุพื้นที่เป็นแบบปูนเปลือยหรือว่าการเปิดวอยที่โล่งขึ้นไป
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ก็คือรับแสงธรรมชาติรับลมธรรมชาติทุกอย่างก็จะผ่อนคลายมากขึ้นใช่ไหมคะ
รับลม ค่ะ ใช่ คือถ้าไปอยู่ออฟฟิศอื่นๆเราจะเห็นได้เลยว่าเขาก็อยู่ในเหมือนแบบตู้กระจกหรือว่า
อืม อ่า
อ่าใช่ใช่
ห้องสี่เหลี่ยม
คือเอาจริงๆเนี่ยที่เดินเดินมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหมือนว่ามาออฟฟิศเลยนะเหมือนแบบทุกมุมเป็นสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยเก๋มาก
ๆอ่า ใช่
เออ
นะคะ
เหมือนมี feel หลายๆ feel ให้ดู
เออ
อืมอืม
เดี๋ยวเราให้ คุณอากับคุณแพรพาไปดูตรงส่วนที่บอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของตึกนี้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ว่าเป็นจุดไหนนะครับไป
ไปเลยค่ะโอ้ใครจะเชื่อละเนี่ย30-40 ปีนะพี่ยอด
เออ
ยังไม่เกิดใช่ไหมพี่
ยัง
ยังไม่เกิด
เพิ่งประมาณ5 ขวบ
5 ขวบเท่านั้นโอเค
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตรงนี้คือจุดที่เราทำขึ้นมาพิเศษ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เดิมมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้
ไม่มีแต่เดิมไม่มีบันไดส่วนกลาง
ไม่มีบันได เป็นบันไดส่วนกลาง
อืมค่ะ
ค่ะ
เราถือว่าเราเสียสละพื้นที่ของตึกตึกหนึ่งไปเลยหรือเปล่าเพื่อทำเป็นบันไดส่วนกลางแบบนี้
ใช่เหมือนลักษณะของเหมือนห้องห้องหนึ่ง
ห้องห้องหนึ่ง
ไปเพื่อที่ให้มีบันไดหนึ่งสามารถชูดได้ ทุกชั้น
อ๋อ
ขึ้นไปสู่ทุกๆชั้นได้เลยใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
คือทุกอย่าง
ทุบพื้นแต่ว่าโอเคโครงสร้างเรายังคงเก็บเอาไว้
เสายังอยู่ใช่ไหมฮะทุกพื้น
นะคะใช่ทำให้ฟอร์มบันไดเนี่ย แปลกๆนิดนึงก็คือเป็นลักษณะตามมุมเอียงของอาคาร
ค่ะ
อ๋
เดิม
อ๋อ
อ ก็เอาคานวางเอาบันไดมาวางไป่
ใช
อ๋อก็เลยเป็นที่มาว่าเออทำไมบันไดมันถึงต้องมีมุมมุมมีอะไรอย่างเงี้ยเห
เรื่อยๆขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ค่ะบันไดมันจะแบบ
รอคะ
อ๋อ
มีลักษณะแบบ เหลี่ยมแปลกๆนิดนึง
อืม
อืม
อย่างเงี้ยนะคะก็คือแผงไม้เนี่ยเป็นไม้ที่เหลือมาจากโครงการ
โอ้
ของบ้าน owner เหมือนกัน
เป็นไม้เก่า
ใช่แล้ว
มีคุณค่าเสียดายไม่อยากทิ้ง
ค่ะ
เอามาทำเป็นผนัง
ใช่ของ owner
โอ
นะคะ
้
ซึ่งแต่เดิมอ่ะมันเป็นไม้พื้น
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราเหมือนแบบเอามาจัดวางใหม่เป็นผนังแทน
อ๋อ
ด้วยความที่พอโครงการนะคะเราปรับปรุงแล้วเรารู้ layout แล้วเราต้องการแบบไหนเราก็รื้อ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 แล้วสุดท้ายแล้ววัสดุที่เหลือค่ะแบบกองแบบสูงมากแทบจะ
อืม ค่ะ อืม
ถึงชั้นสองเลย
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยคือเราทุบออกมากกว่าที่จะใส่เข้าไป
ใช่
นะตึกเก่าเนี่ย
อืม
ใช่แล้ว
ออกมาเนี่ยถ้าเป็นหลายๆตึกอาจจะมองว่าเป็นขยะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นของที่เราเอากลับมาใช้ใหม่ได้
ค่ะ
พวกแผงเหล็กอะไรอย่างนี้เก่าหมดเลยไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
คือเราคิดว่าเราจะไปชั่งน้ำชั่งกิโลขายเหรอ
เออ
เราได้เงินมาเท่าไหร่พันสองพันมัน
อืม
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 ไม่คุ้มเลยอ่ะ กับเหล็กสมัยก่อนนี่หนาด้วย
ค่ะ
เรา
อ่า
ใช่
ก็เอามาเขาเปลี่ยนที่เขาแล้วกันทำให้
อ๋
อ๋อ
อาคารเราดูเก๋ขึ้นด้วยแล้วก็มีเรื่อง
อ
ก็เหมือนประหยัดต้นทุนไปด้วยหนึ่งสองก็คือเก๋ขึ้น
ราว
ได้ความคลาสสิกยังอยู่อะไรอย่างนี้ป่ะ
อืม
ใช
คะ
ใช่่
แสดงว่าการทำงานเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่า ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราคงไม่รู้หรอกมันจะมีขยะอะไรออกมาบ้าง
ใช่
อืม
ใช่ไหมออกแบบอย่างหนึ่งแต่พอจริงๆแล้วทุบออกมาอ้าวมันมีตัวนี้อยู่เอามา
ใช่
ใช
ปรับใส่นู่นนี่นั่น
อืม่
อืม
มีจำนวนเท่านี้ด้วย
อ่า
เออ
ค่อนข้างจะพอดี
อ๋อ
เออ
ต้องมาดีไซน์ว่าตรงเนี้ยแผ่นนี้แผงนี้เลยเราจะวางตรงนี้
อืมคือแสดงว่าเจ้าของตึกเนี่ยต้องเป็นคนอินดี้มากเลยนะ
แผงนี้เลยวางตรงนี้
<laughs> ยอมรับกับสิ่งที่เรากำลังอธิบายไปว่าเฮ้ยเอาขยะมาทำแบบนี้อย่างเงี้ย
ใช่
อืมเราต้องชื่นชมเจ้าของโครงการด้วยเหมือนกันที่แบบ
เออ
เป็นคนที่
ใจกว้าง
มี วิสัยทัศน์เออใช
วิสัยทัศน์ด้วยนี่ฮะ
่
คือสุดท้ายแล้วการทำงานของเราอะค่ะงานที่จะออกมาคือต้องทั้ง
ค่ะ
owner และเราอะต้องมีแนวความคิดที่ไปพร้อมๆกันแนวทาง
เออ
อืมอืม
เดียวกันก็จะช่วยกันทำให้แบบงานออกมาแบบกลมกลืนมากขึ้น
ใช่ใช่
ต่อยอดกัน
เออ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นต่อไปกัน
ค่ะไป
สนับสนุนโดย Bangkok Fight Factory
ค่ะ
ไป
ขึ้นนะคะ
ค่ะ นี้ก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็น community mall ค่ะตามโถงบันไดอะเราก็เลยต้องมีการ
อืม
decorate ให้สวยงามจะเห็นว่าแผงไม้อะจะอยู่ตามทางเดินส่วนกลาง
อื ม
อ่า
บันได
ตรงแบบเหมือนเป็นผนัง
ใช
ก็เป็นลวด่ลายได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดูแล้วมันก็ไม่จำเจไงเหมือนกับมีปูนด้วยใช่ไหมมีไม้ด้วยเออ
อืม เป็นการเน้นเป็นจุดๆไป
ค่ะอือหือ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ละค่ะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะก็ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจของโครงการนี้นะคะคือการนำวัสดุเก่าอย่างเช่นพวกตะแกรงกันนกของตึกแถวสมัยก่อน
ค่ะ
มาปรับ
อ๋อ
อ๋อนี่คือตะแกรงกันนก
จัดวางใหม่ ใช่ จากเดิมที่ตะแกรงนกพวกนี้เคยอยู่ด้านหลังอาคาร
เออ
ค่ะ
เราเปลี่ย
อ๋อ
นพลิกบทบาทเขากลับมาอยู่ด้านหน้า
เป็นเหมือนระแดงไม้อะไรอย่างนี้ปะ
ใช่
อืม
เอาต้นไม้มาปลูกเพื่อกันแดด
ใช่ ใช่
เพื่อสวยงามด้วย
ค่ะใช่เวลาเราดีไซน์อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะสวยเพียงอย่างเดียวแต่เราต้องนึกถึงชุมชนหรือว่าสิ่งรอบข้าง หลายๆอย่างค่ะ คือหลังจากที่เนี่ยถูกเปลี่ยนให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะ
ค่ะ
สิ่งต่างๆก็จะความรกร้างก็จะหายไป
เออ
มันคุ้มค่ามากที่เราที่กับความเหนื่อยที่เราต้องแลกนอกจาก
อืม
owner จะ happy แล้ว
ค่ะ
คนที่ได้ใช้งานร่วมๆกันก็ happy ไปด้วยมันยิ่งแบบมันคุ้มค่า
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
คุ้มค่า
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นๆต่อนะฮะโดยเฉพาะของออฟฟิศของบูรณสถานเองเนี่ยก็ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ
ได้
อืม
เดี๋ยวเราให้คุณอันกับคุณแพรพากันไปชมอีกทีหนึ่งนะครับ
พาเราไปเลยค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่อยู่เหมือนกับว่าเป็นดาดฟ้าของออฟฟิศของบูรณสถานซึ่งตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ นั่งเล่นก็ว่าได้หรือว่าเป็น
อืม
pantry เล็กๆของทุกคนบนออฟฟิศ
อืม
ตกแต่งเหมือนเป็นสวนหลังบ้านอะไรอย่างงี้เนาะด้านหลัง
ใช่ คืออย่างที่บอกค่ะที่นี่จะเน้นพื้นที่ที่เป็นแบบฟรี
ใช่
อ่า
สไตล์ค่อนข้างเยอะก็จะได้ feel ที่แบบพักผ่อนอีก feel หนึ่ง
อ
ที่เปิดืโล่งมีสีเขียวให้มองบ้างค่ะ
ม
เป็นพื้นที่ส่วนกลางให้ขึ้นมาเหมือนกับว่าผ่อนคลายกันสันทนาการกันบน
ค่ะ อ่า
ใช
นี้อย่างเงี้ยนะ
่
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยบูรณสถานก็คือเป็นตัวตนของทั้ง3คนนี้แหละนะฮะนอกจากว่าจะทำออฟฟิศให้แบบว่ามีความสนุกสนานแล้วเนี่ย
ค่ะ
บูรณะ ตึกเก่าๆให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะมีโปรเจกต์ต่อๆไปไหมว่าจะทำอะไรต่อ
ที่ plan ไว้นะคะ ก็คืออยากทำอะไรแบบนี้เลยอยากทำให้มัน
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันกลายเป็นกระแสหลักที่คนสนใจขึ้นมาตอนนี้มันอาจจะยังเงียบๆอยู่คนอาจจะไม่รู้สึกว่าการที่เรามา
อืม
renovate ตึกเนี่ยมันทำให้ตึกมีชีวิตกลับขึ้นมาได้นะมันทำให้ชุมชนของเราเนี่ย มันน่าอยู่ยิ่งขึ้น
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างวิศวกรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะสนใจที่อยากสร้างตึกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมมันง่ายกว่าใช่ไหมคะออกแบบอะไรมันก็เหมือนใช่มันก็เหมือนเดิมมันฐานรากอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดมาเจอตึกเก่าเงี้ย
อืม modern อะไรอย่างเงี้ย
ใครก็ไม่ค่อยอยากทำกันเพราะปัญหามันเยอะมันวุ่นวายมันแบบมีความเสี่ยง ซึ่งแต่คือถ้าเกิดได้ลงมือทำเราก็จะรู้ว่ามันมีคุณค่าทั้งกับเรากับคนที่เขาเป็นเจ้าของตึกมาก่อนมีเรื่องที่เขายังแบบ ตึกตัวนี้มันมีเรื่องราวกับเขา มันยังอยู่มันไม่ได้ล่มสลายไป มันก็
ค่ะ
ให้ประโยชน์ทั้งเราและเขาด้วยเป็นว่ามันก็น่าสนใจ ถึงมันอาจจะดูยากกว่าตึกใหม่
อืม
เป็นก็อยากจะทำอย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันกลายเป็นกระแสหลักขึ้นมา
เกิดเป็นเครือข่ายกันขึ้นมา
เออ
มาช่วยกันสร้างเมืองสร้างชุมชน
ค่ะ
ให้น่าอยู่
แต่เราอะก็ไม่ใช่บริษัทที่แบบจะใหญ่มากจนเปลี่ยนทั้งเมืองเราเป็นแค่จุดเล็กๆบ้านหลังนึง
ค่ะ
โรงแรมหลังนึงอาคารเก่าหลังนึงซึ่งเราก็อยากให้เขาเห็นตัวอย่างอันเนี้ยแล้วก็เชิญชวนให้คนอื่นๆแบบ ลองหันมาสนใจงานพวกนี้เยอะขึ้น
ทิ้งท้ายนิดนึง
อืม
ว่าถ้าใครอยากจะมาบูรณะ อาคารเก่าๆ
ค่ะ
ให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้นเนี่ยสามารถติดต่อบูรณะสถานได้ รับหมดเลย
ใช่
ถ้าอินดี้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ดีเหมือนกัน
อืม
ถ้ามี
<laughs>
ใช่คนปกติก็ได้
ใจ ถ้ามีใจแนวเดียวกัน
ถ้ามีใจด้วยกันไปด้วยกันได้
ก็ไปด้วยกันได้
อ่าโอเคเข้าใจแล้วมันต้องคลิกกันก่อน
โอเค ต้องคิดกันก่อนนะกว่าจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยคงอีกนานนะ แบบลูกค้าบางทีก็มันยากนะกับการที่จะแบบยอมรับอะไรแบบนี้นะ
อืม ก็ต้องแบบอินดี้อินดี้
อินดี้เหมือนกัน
ถามนิดนึงได้ไหมคะว่าณตอนนี้รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ตอนนี้เหรอคะเหมือนเราก็กำลังเรียนรู้อยู่
อืม
อืม
มันก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้ต่อไป
มันคือการเรียนรู้
แต่อย่างน้อยคือรู้ว่ามาแบบถูกทางแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นทางที่เราทำแล้วเราแบบ
เรื่อย
happy ทำแล้วมีความสุข
ใช่ใช่นั่นก็ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่ามันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆ
ๆอืม
ทำซ้ำๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้กันต่อไปอีกยาวเพราะเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะเหมือนเราเพิ่งรู้ใหม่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 ตลอดเลย
ไม่มีอะไรซ้ำกัน
ไม่มีอะไรซ้ำกันเลย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากนะครับที่พาเรามาชมสถานที่เก่าๆแต่ว่ามีชีวิตชีวาใหม่ๆกลับขึ้นมานะครับขอบคุณครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาติดตาม Slow Life A Beautiful Day ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีความหมายอะไรไหมคะเหมือนเก่าๆแต่ก็มีอะไร
มันมีการทับซ้อนกันอยู่
เข้าไปเสริมเติม ใช่เพราะดูแล้วดูแบบใช่ปะมันดูเป็น
อ่า
layer ของความเก่าๆอะไรอย่างงี้ปะ
ตีความศิลปะ
ไม่มันต้องเป็นศิลปินนิดนึง
อ่า
โอ
ค่ะพี่คะนี่ตอนนี้เรามาอยู่ในดินแดนอีกดินแดนหนึ่ง
้ มันเป็นปรมัตถ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องมันมีพลังงานบางอย่างสัมผัสได้มากก็ดูแบบเก่าๆไง
<laughs> ไม่ใช่ละ